ไอ้เกิดแล้วผมไม่เปิดบ้านใหญ่เอ้ยแปลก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  ไอ้แปลว่าอะไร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 
ผีรีบกดเลย
เอาคอมมาช้าเหรอโอเค
แต่ตอนเข้าเกมนี่คือไวจัดเลยนะ
ตอนเข้าเกมนี่กูเห็นกดไวด้วยนะล็อบบี้ก็เข้าไวกดพร้อมก็ไวแต่ไม่เล่นเที่ยง34 นาทีได้ห้องผีออกไปกันต่อ
<laughs>
เที่ยง38ได้ห้อง ผีออกอีกแล้วไปกันต่อ
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่นะเดฟ
โอเคตอนนี้เที่ยง45ได้ห้องแล้วผีออกอีกแล้วไปกันต่อ
จัดไปน้องชาย
แย่ดิ
เฮ้ยบีม
เฮ้ย
ไปชิว
อันนี้รีบูดี้กดท้ายหาย
โอ้โห กูตกคนเดียวหนึ่งแท่น
มึงขมุกขมิบปากให้มันเร็วๆกว่านี้
อยู่ไหน
ได้
บ้านเล็กครับบ้านเล็ก
ขึ้นบ้านเล็กมามียันนะ
ไอ้บีม
ใครที่เชื้อหายยังน้อง
ยังให้หายแล้วปักเลย
เนสเร็วช่วยกูหน่อย
เดี๋ยวแปะให้ไว้เลย
มันจะรู้ยังใส่เขาหรือ
ไม่ก็
แย่แย่แย่ ขอน้ำมนต์6 ขวด
พร้อมต่อยนี่ไงตรงนี้ไอ้เหลืองเล่นปะ
แล้วเนี่ยดับไป
เอาเลยกำลังไป
พี่ตองเอาไหวไปให้เพื่อนผมดิ
ข้าวสารแทนไหวที่
มีแล้ว
มีแล้ว
มา
โอ้ยวันนี้
มากูขอบ้านเลิกก่อน
กูแห้ง
ยังไงอ่ะ
กูยอมรับฟัง
โดนข้าว
โดนข้าว
แห้ง
นี่เรา
ตีกูตัน
เอา
มันโดนบ้างไหมเนี่ย
<laughs>
ตัน
โดน
มีสายสิญจน์นะ เอ้าสายสิญจน์เอ้า
มีแต่สิ่งก็ชนแต่สิ่งแม่งเลยละกัน
ไอ้กูต้องไอ้บันใหญ่
มียาอยู่ไฮมิดอ่ะ
ช่วยด้วย
สามแยก
ไฮมิดวันเว
ต้องตัน
วางไว้นะระวัง
ตาย
ตาย
อย่า ความบ้านเลือดนี่มันอะไรกัน
บ้า
เล่นออฟไปเล่นอ่องแทนตัวโหด
ให้ล่วงเลย กูว่าดอนภาษีดีกว่าเว้ย
เฮ้ได้ลบโล่อ่ะดิ ชอบไอ้ซ่า
ชอบเฮ้ยโรบิน โรงพยาบาลลานสลาบาเฮเหรอ
ไป
ก็มาว่ะ
วิ่งล่างให้
มีพอไม่โดน
เลยก็ได้
ล่างผี
วางหุ่นโดนข้าวกูโดนข้าวกูโดนข้าวกูเป็นผีเอาบนเตอร์
โอ้ยเหี้ยชุบมึงไม่ดีเลย
โอ้โหไม่โดนว่ะกูน่าจะโดนแท้
ชุบพี่ตองหน้าทาง
โดนยิงแม่งเลย เล่นอยู่บนเตอร์เอ้ยเล่นอยู่ล่างเตอร์ ไม่ล่าจะไล่นะ
เข้าหุ่นหา
อยู่กู
ปั่นนะ
ด่วน
เกียร์หุ่นไอ้นี่ให้
ดูความว่าว
ไปยัง
เดี๋ยวเราโดนผี โดนผีไม่ได้เคลียร์
ระยะ
สวย
ไม่ดีว่ะ
ร่างเสือวนได้เนี่ย
อุ้ย
แต่แต้มหมดแล้วแบบ
ไอเฮียมันมีหุ่นตรงนี้โอ้โหแล้วมันตีแบบ
แย่เลย กูได้ตะปูได้ตะปู
โอ้โห เย็ดลูก หุ่นในพี่แบร์โกกูตายนะ
ตายยังวะ
99นะ42
ตายเฮีย
ปักไปเลยปักไปเลยปักไปเลยไม่ต้องเข้า
พี่ปักตรงบันไดนะ
มันตีไม่โดนแล้วแม่งตีกูต่อไม่มีโอกาสให้กูได้สวน
เอาแท่นมาดีเลยสวย
แล้วกูโดนวาตีหุ่นอีก
อันนี้เดี๋ยวกูตีโล่แตกให้ตามไป
ได้
กูเดี๋ยวกูวิ่งตามลงไปอยู่ มีสายสิญจน์เอ้ยผีอยู่ไอ้นี่ผีร่างเซอร์เนี่ยร่างกลางอ่ะร่างกลางร่างกลาง
พร้อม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  ล่างเสือโอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
ร่างกลางเห็นปะไปหาแล้ว
เดี๋ยวกูมา
หนึ่งหมัด
ตัน
โล่
อุ้ยเหี้ยเกือบ
อุ้ย
สองไว้มาแคนเซิลเลยเว้ย
ไม่ต้องตีเลยต้อง
เฮ้ยอะไรอ่ะเอฟเฟกต์มันขึ้นแล้วเฮีย
บีมมีตันป่ะบีม
ตันให้กูตันให้อยู่ตันแล้ว
ขออีกทีขออีกทีขออีกทีเอาชัวร์
เอาตันไม่เอาตัน
ขออีกทีขออีกที
กูหมดแล้วนะกูหมดแล้วกูหมดแล้วพี่กูหมดแล้ว
ตาย
ตายแล้วคุย
ไอ้เดี๋ยวโยนน้ำมนต์ใส่หน้าไหมเฮีย
<laughs> นี่ไงไปทันแล้วหมดขวดแล้วพี่
เว้ยไอ้เหี้ย
ไม่คือถ้าผมไม่ฉีกอะผมว่านานเว้ยเพราะผมฉีกขึ้นไปแม่ง มันตีไม่โดนแล้วแบบมันตีต่อแบบโดนปุ๊บ
เออมันกูก็วนอยู่ที่เดิมอ่ะวนอยู่ผีสองอ่ะวนทั้งวันเลย
กูลงมากูก็ลืมว่าแม่งมีหุ่นล่างกูโดนสองแถบแบบงงงโง่ๆอะไรเงี้ยเต็งเลยกู
ผีสองวนตรงไหนวะไอ้ห้องที่มันชอบมีแทนใช่ปะ
ตรง
ฮะ
ปิง
เตอร์
ผีสองอะ
แม่งก็พูดมากกูอุตส่าห์แอบเลยไอ้เหี้ย
สองไม่เหรอ
เนี่ยกะแล้วว่าคนนี้จริงด้วย ผีผี
ของมันไม่พอดิ
กูถือให้กูถือให้
โอ้ยไม่ทันโอ้เธอขอโทษ
ขอโทษ <laughs> แบบเดือเลย
ตรงไหนอะ
แกพี่ตองแก
ไอ้ข้างหลัง
วางกวางว่ะพี่กูโดนกวางสับแล้ว
ทีกูโดนตีตันให้
โดน
มีดหมดไหวเนสไอ้เหี้ย70แต่มีดหาย
ปกติ กูตัดตู้ใส่กูเตะแดงกูเตะแดง
ของก่อนนะ
ไปไหนอะกูช่วย
ตายตายตาย
เฮ้ยมีประคำมีประคำไอ้นี่ไหน
ลงซ้ายไปลงซ้ายไปไหนปะคำ
ตายเหรอ
ประคำอยู่กูประคำหนึ่งวะ
เท่าไหร่
มีใครเล่นบ้างพร้อมพร้อม
คำหนึ่ง น้ำมนต์ดีกว่าเนี่ยถ้างั้นอะน้ำมนต์ดีกว่าพร้อมพร้อมพิมพ์
งั้นพี่ปะคำไป
ขึ้นโถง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 
ไม่โถงอ่ะมาเขาลอง
โลแล้ว
นะครับ
ไม่ตาย
ตายตายตัวกระถิ่นตายเหรอ
เอ้า
เออเชิญสินไป
<laughs> งอมงอม
ตัวแดงแป๊ดเลย เงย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 
แงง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  ไอ้เหี้ยกูเซตันตู้แม่ง
เหนื่อยเหนื่อยเลยเหรอเนี่ย ขอโทษ
เฮ้ยเอาเวรู้สึกผิดกับคุณนะเฮีย
ไอ้เหี้ย ทำไมวะเกิดอะไรขึ้นวะกระต่ายมันมาบล็อกเหรอหรือเลย
เฮ้ยแต่ ไม่รู้แต่เมื่อกี้ตี7ก็ไม่ออกนะแต่มัน
บ้าบอก เจออีกแล้ว
ไม่แตกเลย ตอน
ปักเลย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 
หลุดแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ หลุดนะหลุดนะ
สวยอยู่กลางบ้านอยู่กลางบ้านกำลังเข้าห้องหมุด
ไปมาขวาบ้านได้ผมมาขวาบ้านได้ผม
มียา มียาเข็มนึงอยู่กลางบ้านนะ
อีกขวาบ้านก็มีขวาบ้านก็มี กูได้เสร็จแอบเลยกูแอบ
เคมีสองหน
ยังไม่รู้กูไปแล้วหลุดหน้าบ้านนะ
โดดหน้าบ้านมีน้ำนะ
สองตัว
อันนี้ระวัง
มาสองประคำสอง
มีประคำหนึ่งไอเนสตรงห้องวายมันมีไอ้นี่อยู่อะ
หน้าบ้านหน้าบ้านประคำสองโล่แล้วโล่แล้วเอาปะ
ห้องวายมีน้ำมนต์เอา
หน้าบ้าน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 
น้ำมนต์อยู่ซ้ายแล้วพี่หนูย้ายมาให้แล้ว
กูจะเจ็บแล้วเนี่ย
ตอนคำสอง
กูต่อยกระต่ายทิ้งโล่ไปแล้ว
อันอุ้ยกวางไอ้เหี้ย
เรามาช่วยเรามาช่วย
กวางตีกูเนี่ย
เฮ้ยฮะ
อันนี้วันฮิตอันนี้วันฮิต
ทำไมกูโดนกวางอ่ะ
ไอ้โดนกวางได้ไงวะนะมาฉีดยาก่อนอยู่ไหนอยู่ไหน
เอ็มฉีดยาก่อนไป
กำลังไปผมอยู่ซ้าย
ไอ้พวกเนี้ยผีเข้ามากลางบ้านนะมึง
โอ้แตกเธอ ตันออกกระตันออก
แต่ล้อซ้ายยายอยู่ไหนนะ
ไอ้เหี้ย
ยาอยู่ขวา
ยาอยู่ขวา
เมื่อกี้พี่ไม่โดนเหรอ
อ๋อนี่ไงกลางกลาง
อีกทีกระตันออกพี่จอง
เออ
ของเล่นอยู่ซ้ายบ้าน
มีมาเตะตายได้ทีเด็กกูพร้อมเลยกูรอดเลย
พร้อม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  อยู่โถงเนี่ยอยู่กับผีเนี่ย
เอ้ยไอ้เหี้ยกระต่ายติดเลยวิม
มันมีกันตันนะ
เออกระต่ายไล่ผมด้วย
กูต่อยให้กระต่ายอ่ะมึง
โลแตก กระตันกระตันออก
มา
ใช่เนตบ้านเลือดอิ่มเลยเนี่ยซ้ายบ้านเนี่ย
ตีกูตีกูตีกูบัตรหลังไม่มี
โอ้กูแย่นะกระตันให้อ่ะ
ไม่กูยังไม่เจ็บ ต้องเอา
มันมีการตันนะเด็กเหี้ย
แห้งกูแห้ง
โอเครอ
กันตันออกรอบหน้า
เฮ้ยกวางปะน่ะมันวางควางไว้อะวาง
ใช่ใช่
สายก็ก่อนนะ ตั้งถือไหวเล่นแทนบีมได้นะ
เอ๊ะ
หลบกูดิมาสามไปไหนอ่ะ
โลแตก ตันอันตันออก
อยู่หน้าบ้านป่ะน่ะ
โอ้กูแย่แล้ว
อยู่กับหนู
กูตันให้อีกทีนึง เฮ้ยระวัง
โอ้กูตาย ไม่เอง
โอ้ไม่ได้
แตกกระต่ายแบบ
พี่ต้อมไปไหนอ่ะ
เข้ากลางบ้านอุ้ยไอ้เหี้ยกวางไอ้สัตว์เอาเรียกกวางกลับ
ไม่ต้องมาขวาก็อยู่ขวาผีอยู่ขวา
ไม่ไรกูไม่ไรกูแล้ว
มันเฝ้ายาเฝ้ายา
ไม่ได้เฝ้าไม่เฝ้าห้องสมุดไปห้องสมุดไป
หมดเหรอพี่ต้องไม่ฉีดยาก่อนพี่
เอายามาเอายาพี่ตองอยู่ไหนเฮ้ยมันไป
อ่าพี่อ
ซ้าย
กลางบ้านนะ
ยู่ซ้ายพี่อยู่ซ้าย
นี่ระวังนะ
ยังไม่โล
อยู่โถงพี่ต้องมาอยู่โถงอยู่ห้องหมุด มาแล้วยัด
กูฉีดนะเดี๋ยวกูไปเล่นด้วย
กระต่ายวางกระต่ายติดพี่ตัง วางกวางแล้ว
วางต่อยทิ้งแล้ว
มากวางแล้วเอาผมลงแล้ว
นี่เล่นป่ะมา
เอาดิ
บุลงโถงนะบุลงนะบุลง
เออ ไม่ตาม
เปิดโลกไปแล้วเปิดโลกไปแล้ว
เอ้ยระวังการตันออกนะเว้ย เฮ้ยมันจะตายแล้วตรงเนี้ย
มาดิตัด
เฮ้ยระวังแคนเซิลเน็ต
เอสวันฮิตนะอันนี้วันฮิตโอ้โหเฮีย
ตายแล้ว มันไม่มีกันไอ้นี่ไงมันเจ็บ